วันที่ 25 มกราคม 2556 สภากาชาดไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพ และกรุงเทพมหานคร ร่วมจัดการอบรมให้ความรู้โรคพาร์กินสันแก่แพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ โดยมีนายแพทย์ชาญวิทย์ ธระเทพ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน โอกาสนี้นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย ได้ร่วมบรรยายพิเศษ เกี่ยวกับความร่วมมือของ 4 หน่วยงาน ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ กรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์ พิทยศิริ กล่าวว่า โรคพาร์กินสัน เป็นโรคความจำเสื่อมของระบบประสาท มีอาการสั่นและเคลื่อนไหวช้า มักพบบ่อยมากรองมาจากโรคความจำเสื่อม และสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกัน อายุเฉลี่ยของผู้ป่วยโรคนี้จะอยู่ประมาณอายุ 55 ปีถึง 60 ปี
อย่างแรกสุดเราต้องการให้แพทย์ตื่นตัว นะครับตื่นตัวกับเรื่องของโรคพาร์กินสันผมแน่ใจว่าแพทย์ทุกท่านรู้จักโรคพาร์กินสันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะครับผมในเรื่องของ ยาที่มีการใช้รักษาในปัจจุบันซึ่งก้าวหน้าไปค่อนข้างมากหรือเทคนิคในการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันโรคที่อาการใกล้เคียงกันเป็นต้นนะครับในปัจจุบันเราเน้นเลยว่าโรคพาร์กินสันอย่างแรกคือหลังจากวินิจฉัยถูกต้องแล้วเนี่ยต้องรักษาเร็ว รักษาเร็วแล้วคนไข้จะอายุยืนใกล้เคียงกับคนปกติปัญหาที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ต่างๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดตามมาก็น้อยลงเพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการ สร้าง ความตื่นตัวและความเข้าใจนะครับและการเข้าถึงข้อมูลให้กับแพทย์มากขึ้นกับการรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีไม่น้อยกว่าต่างประเทศเลยครับผม
การจัดอบรมในครั้งนี้ เน้นการบรรยายในหัวข้อ หกล้มง่ายและพาร์กินสัน ปัญหาที่พบบ่อยและถูกลืม เพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน ขจรศักดิ์ เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ประดิษฐ์ ภมรข่าว